ห้องบนขวาห้องบนซ้ายห้องล่างขวาแล้วก็ห้องล่างซ้ายนึกออกไหม อันนี้ได้สี่ห้องชัดเจน ห้องล่างปุ๊บ ตรงนี้จะเป็นช่องท้องลูกในภาพเปิดขวาง ตรงนี้เป็นช่องท้องลูกในภาพเปิดขวางดำๆกลมๆนี่คือกระเพาะอาหารลูกทึบๆนี่คือตับ จุดที่เราจะวัดขนาดของเส้นเลือดวงช่องท้องลูก วัดขนาดเส้นเลือดวงได้เท่ากับ157มิลที่ครรภ์มา20 สัปดาห์4วันหรือว่า14วันก็ใกล้เคียงกับที่ประเมิน ตรงนี้อาจจะเจ็บนิดนึงนะเพราะว่ามันยันกับกระดูกหัวหน่าวกระดูกเป้าก้นอยู่ข้างล่าง
ถึงว่าตรงนั้นจะดิ้นแรง
ตรงนี้จะเป็นก้นแล้วก็ขามันอยู่ข้างล่างนี้เราจะต้องวัดตำแหน่งของขา ดูยากเลย โอเค ตัวนี้เป็นกระดูกต้นขาตรงนี้นะฮะเราก็จะวัดขนาดของความยาวของกระดูกต้นขา วัดขนาดเท่ากับ33มิล19 สัปดาห์5วันโอเคใกล้เคียงกันนะฮะ จะดูยากตรงนี้ต้นขา หน้าแข้ง นี่คือหน้าแข้ง มันมีกระดูกสองท่อน
อืม
พอดีผมจะ รูปให้ดูนะกระดูกสองท่อนคือท่อนนี้กับท่อนนี้มันไขว้กันอยู่ ต้นขาเข่าหน้าแข้งข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งก็จะอยู่ ข้างเดิมนะฮะข้างหนึ่งก็จะต้องเอียงไปนิด มันไขว้กันอ่ะเห็นอันนี้เท้าข้างหนึ่งนี่เท้าอีกข้างหนึ่งนึกออกไหม นี่คือข้างนี้ อะไรข้างนี้ก็จะเห็น แข้งกระดูกสองท่อนอันนี้เท้า รกไม่ต่ำนะฮะดีแล้ว นะจุดๆอันนี้คือรกออกด้านหลังไม่ต่ำดีแล้ว ดูเพศยากมากอันนี้ เพราะว่าการดูเพศต้องดูระหว่างขานะ เฮ้ยอาจจะเปลี่ยนท่าขึ้นแล้ว ระหว่างขาเราดูหญิงชายเราดูว่าไอ้ระหว่างขาเนี่ยมันมีอะไรแหลมๆยื่นมาป่ะ ถ้ามีแหลมๆยื่นมาเราอาจผู้ชายนะผู้ชายถ้าไม่มีอาจเป็นลูกสาวมีโอกาสผิดประมาณ 5-10% ดูว่าอยู่ในท่านี้เพราะว่าเขาเอาหน้าคว่ำเอาหลังมาก้นหันมาหาเรา นี่ก้นครับนะนี่เพศอยู่นี่ เพศอยู่นี่ ดูเหมือนทู่ๆไง น่าจะเหมือนลูกสาว เขย่านี่นะเห็นนะครับ น่าจะเป็นลูกสาวดูทู่ๆ ทู่ๆ น่าจะเป็นลูกสาวนะครับนะวันนี้มันทู่ๆนะครับนะ 95% เดี๋ยวที่ซื้อเสื้อนะ เดี๋ยวรอดูอีกครั้งหนึ่งตอน30 สัปดาห์ ไม่มีอะไรนะครับนะเดี๋ยวรอ30 สัปดาห์